นี้
บอลมาแล้วเอาละครับสวัสดีครับกับท่านผู้ชมกันอีกครั้งกันเลยนะครับ
ยังอย่าเล่นผีหลอกนะ
วันนี้ก็มาอยู่กับเกมเกมนะครับพี่ทายครับ
เออ
เกมเกมโจรปล้นธนาคารกันนั่นเองวู้ฮู้วันนี้ก็ จะมาเป็นโจรให้ดูนะครับอันนี้ผมก็เพิ่งโหลดนะครับ ไม่รู้อะ ยังไงก็ไม่รู้แต่มันรับรองครับ มันยังไม่ได้เปิดตัวหรอกครับเกมนี้ครับก็พิมพ์ไม่ได้เลยนะครับว่า นะครับ เอส ที
หัวเบื้อง
เอส ทีอะไรนี่แหละครับ จำตัวไม่ได้ครับ ตัวภาษาอังกฤษเลยปะทะ
เอ กับ
โจรนะครับเชื่อผมสิ อุ้ยน้องลดเสียงหน่อย เอาละครับมาแล้วท่านผู้ชม
หนูแป๊บเดียว
เอาละ
ต้องไปเงินไปล้าง
นี่ต้องกดตรงนี้ก่อนอ่ะวันนี้ก็มันก็เพิ่งมาสอนผมเล่นเล่นนะครับ ผมก็จะมาเป็นซันไน ไอ้พวกนี้ก็น่าจะเป็นโจรนะครับสี่คนเนี้ย ขอบขอบด้านซ้ายด้านขวานะครับ
มาสู้กับเรา
ครับเห็นไหมเงินบินครับเออ
น่ากลัว
น้องน้องมีเสียงมาสิ
เลย
อย่าพูดอย่าพูดอย่าพูดพี่กำลังถ่ายคลิปอยู่อุ้ยระเบิดครับอย่างรุนแรงครับ
โอ้
นะครับนี่ครับสีแสงสีขาวนะครับผมอยู่นั่นแหละครับ
บอย โอ้
เนี่ย วิ
มันไม่รู้อ่ะ
ใช่แล้วน้อง
พี่บอก พี่บอกหนูไม่กี้อะ
หนึ่งตัวครับ หนึ่งตัวอยู่ไหน อุ้ยยิงไม่ทันครับ
มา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 เมื่อกี้มันรอหน้าเราอ่ะ
ผีหลอก
เมื่อกี้ผีหลอก
หนึ่งตัวครับ
ไปดู ไปยังไงมันนั่นน่ะ
อีกหนึ่งตัวครับนั่นไงครับ รับร้องแต่มันก็มาครับแล้วมันก็โผล่มา
เขาโผล่มาไอ เฮ้ยดู
ตายแล้วครับ แม่ท่านผู้ชม มันมากครับ ใช้เวลา สี่สิบสามนาทีครับ เอ้ยสี่สิบสาม วินาทีนะครับ เกมนี้ก็
อ้ากบตั้งไหน
อะไรเหรอ แป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม
อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับ
เงียบๆแล้ว นะครับวันนี้ก็ผมก็จะมาเป็นโจรกันครับ ไปเลยครับ เป็นโจรเลย เป็นโจรครับ นี่ครับก็ต้องเอาถังอันนี้ มาสอนนะครับมันก็ ก็เพครับ ไม่ใช่เพสิโกครับ นี่ไม่รู้ครับว่าเราเป็นตัวไหนนะครับเนี่ย
ก็เราเป็นตัว
ไม่รู้อ่ะเรายังไม่เคยเล่นเลยอ่ะ
สี พี่อีแบง
ไม่เป็นไรหรอก ช่างมันเถอะ ทางตาเจ้าน้องเออ
เออเด็ก
ครับมา มาแล้วครับ มาแล้วครับมาเริ่มกันเลย มันก็ตอนแรกมันก็จะสอนผมเล่นนะครับ
พี่
ตาย แล้วมาเลยกันครับมาเลยกันนะครับ
ไอ้แบงค์เจอผีหรอ
มาแล้วครับ มาแล้วครับ มาครับ ตรงนี้ ไป เข้า
โอ้อยู่ที่
นะครับ โอเค โอเค
ก็ก็ไหนอ่ะ ก็ไหน
กดไปครับ มาตรงนั้นเลยไป ครับ โอ้โห มีเก็บเงินนะครับ เราก็ต้องค่อยๆไปทีละ step นะครับค่อยๆไปทีละ
เนี่ย
step โอ้ยเหนื่อย ไปแล้วอุ้ยเก็บโดนครับ เราก็ต้องพักอยู่ตรงนี้ครับ น้องอย่าพูดอะไรสิพี่ถ่ายคลิปอยู่ ไปตรงนู้นครับวิ่งเลย เฮ้ยอะ เฮ้ยอะ เหนื่อย ต้องพักตรงนี้จริงๆนะครับ ต้องพักก่อน ต้องพักครับเนี่ยเราต้องไปครับ เฮ้ย นี่เราผ่านแล้วครับ แบบนี้ก็ง่ายอ้าวเราลอกคนเดียวของหูได้หมื่นละหมื่นพันแปดนะครับ โอเคครับ หมื่นพันแปดนะครับ
เดี๋ยวอายก็ตัดตัดตัด
โอเคครับ เอาละตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็จะมา อะไรดีนะ มา อีกตาหนึ่งก็พอละ
เราอยู่ด้านบนเนาะ
อีก อีกตาหนึ่งก็พอแล้วฮะ ก็จบคลิปอุ้ยน้องอย่าเล่นน้องสิ โอเคแล้วก็จะมาเป็นโจรนะครับ ไปเลยครับ
ไปเจออีกแล้ว
บด บด บดจ้าอย่าลืม
ทำไมเราต้องไปจองอีกอ่ะ เบื่อการไปจองแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกมันก็น่าจะมันอยู่นะแต่คลิปนี้ยังไม่ได้เปิดตัวหรอกนะครับ
เราอยากเป็นตัวหน้ากากตัวสีขาวจังเลย
ใช่แต่ว่าเราต้องใส่ตรงนี้ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วครับ
อืม
ก็เวลา สาม เอ้ยหนึ่งโมงบ่ายหนึ่งสี่สิบสาม นาทีนะครับ โอเคครับ มันมันมันอยู่หอนาฬิกาครับ ไปครับ
ไอ้อยู่ก่อน
ไปครับ ไปเข้า
ไอ้โอ้โห มัน เออจะตรงไหนดีไปตรงโลกนี่แก
ไปแล้วดีกว่าไปเลย
เพื่อนก็ตามมานะ
ปึ๊บ ไปเลย
ไอ้แม่
นะครับ อุ้ยกระตุนครับกระตุน
เมื่อกี้มันยิงโดนเพื่อนเลย
เราต้องพักก่อน
พักอยู่ที่ลานนี่ ไอ้ เอา
เย้ เราชนะ โอเคเหลือเพื่อนคนนี้ครับ ว่าเขาเพิ่งเรียนกันนะ สิบเก้าแปด ห้าสี่ ศูนย์ครับ โอเค ต้องหนี โอเคเราได้ตังค์เจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ดบาทนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ เออ ผมขอ จบคลิป เพียงเท่านี้นะครับ
ครับวันนี้ครับ
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย อุ้ยเราได้ปืนใจที่ โอเค โอเค เอาละ ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้ครับผมบ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ โอ้เย่